คืนเผาผี Ghost Night สนับสนุนโดย Contact Lens Angel Zone ใส่สนุกทุกสี สบายตาทุกลุค ฟังสดทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสบดีสองทุ่มครึ่งเป็นต้นไป ไปหลอนกันเลยค่ะ มาตอนนี้เนี่ยค่ะสายที่ห้าอยู่ในสายแล้ว เราไปรับฟังเรื่องราวหลอนๆจากคุณบังมีนทูตต่างมิติกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะคุณบังมีน
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้เรื่องที่นำมาฝากกันชื่อเรื่องว่าถนนสายผี
สวัสดี ใช่ใช่แต่ว่าแต่ว่าผมผมอยากจะวงเล็บนิดหนึ่งว่า
ว่า
ไอ้ดำใหญ่ครับ เป็นเป็นชื่อเรื่องนี้ก็แล้วกันถนนสายผีก็ได้ แต่ว่ามันมีตัวละครสำคัญตัวหนึ่งชื่อว่าไอ้ดำครับไอ้ดำใหญ่
ไอดำใหญ่ถูกต้องไหม
ใช่ครับ
อ่ามาเรื่องนี้เป็นยังไงคุณบังมีนเชิญเล่าได้เลยค่ะ
เรื่องนี้เกิดขึ้นตอนประมาณประมาณสิบห้าปีแล้วสมัยเรียนเรียนช่างกลนะครับ
ค่ะ
ใช่ ผมมาอยู่หอที่กรุงเทพ
อืม
แล้วแล้วก็บ้านบ้านเกิดอยู่ที่นครนายกครับ
ค่ะ
ครับ ก็มาเช่าหออยู่เรียนหนังสือที่กรุงเทพ พอเวลาปิดเทอมก็จะกลับบ้านนครนายกไปอยู่บ้านไปช่วยทางบ้านทำนาทำอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็กลับไปช่วงนั้น เป็นเป็นช่วงปิดเทอมปิดเทอมสองปิดเทอมใหญ่ครับ
อืม
ก็กลับไป ไปอยู่บ้านนครนายกก็สมัยนั้นก็ยังมันยังไม่เจริญเท่าไหร่ครับยังไม่เจริญเท่าไหร่ยังบรรยากาศยังเป็นท้องทุ่งนายังเป็นอะไรอยู่ครับก็ไปช่วยทางบ้านเขาทำนาทำอะไรแต่ว่าแต่ว่าแถวแถวที่ที่บ้านผมอยู่เนี่ยเอ่อเรื่องราวอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับอะไรเงี้ยเยอะแยะไปหมดเลย
ค่ะ อืม ค่ะ
ใช่ครับเรื่องเรื่องเล่าปากต่อปากเห็นเองบ้างอะไรบ้างเงี้ยครับ
อืม
ที่ที่เขาบอกว่าอันนี้อาจจะนอกเรื่องนิดนึงนะแต่ว่ามันมันจะอยู่ในละแวกเดียวกัน
ค่ะ
คือคือเขาที่ที่คนเขาพูดว่าผีกระสือผีกระสือเงี้ยผมผมเคยเห็นมากับตาตัวเองไง
เหรอ
ไปแอบดูกับพี่น้องแบบเนี้ยใช่แถวแถวนั้นน่ะเยอะมากเลยครับ
เออ
มันเป็นแค่ดวงไฟกลมๆธรรมดาอยู่ในท้องนาครับไม่ไม่ได้มีไม่ได้มีไส้ไม่ได้มีอะไรครับ
อืม ค่ะ
ก็ลอยไปลอยมาลอยไปลอยมาใช่แล้วแถวนั้นอ่ะคนเขาเห็นกันจนชินตาละแต่ว่าผมอ่ะไม่ไม่ค่อยจะชินเท่าไหร่เพราะว่ามาอยู่กรุงเทพนาน
อา
ก็เขาเขาพาไปดูก็ก็พาไปดูไปแอบดูอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็บรรยากาศก็จะหลอนๆหน่อย
อืม
จากนั้นก็ผมก็อยู่นครนายกพักหนึ่งช่วงปิดเทอมพอเปิดเทอมก็เตรียมตัวจะกลับมาหอที่กรุงเทพเตรียมเตรียมตัวขนของใส่เป้ใส่ท้ายมอไซค์มาละ
ค่ะ อืม
สรุปว่าวันนั้นก่อนจะกลับมาตั้งใจจะกลับวันนั้นช่วงเย็นๆแต่ว่าฝนมันตกครับฝนมันตกฝนตกก็เลยยังไม่ได้ออกมา
ค่ะ อืม
มารอนั่งรอฝนหยุดอีกทีก็เกือบสองยามแล้วครับ ห้าทุ่มกว่าๆละ
ค่ะ
ก็ลาพ่อลาแม่กลับมานครนายกจากนครนายกมามามีนบุรีครับ
อืม
คือถนนสายที่กลับจากนครนายกมามีนบุรีเนี่ยคือถนนเส้นลำลูกกาครับ
ค่ะ
ใช่ครับ วันนั้นก็หลังจากฝนหยุดตกใหม่ๆช่วงเอ่อประมาณสองยามเนี่ย
อืม
ไม่มีรถวิ่งเลยครับทั้งเส้นเลย
ค่ะ
เสาไฟก็จะอยู่ห่างกันประมาณสองร้อยเมตรสองร้อยเมตรร้อยเมตรอะไรประมาณเนี่ยครับ แต่ทั้งถนนอะมองไปข้างหน้าไม่มีไม่มีรถเลยครับมีผมคนเดียวบนถนนอะ
อืม ค่ะ
ใช่ พอขับมาออกจากบ้านมาปุ๊บสักประมาณสองกิโลมันจะเป็นตลาดเขาเรียกว่าตลาดคลองสิบหกครับช่วงนั้นอะ
ค่ะ
ขับมาปุ๊บกำลังจะเลี้ยวขวา ตรงสามแยกปรากฏว่า ผมมองไปข้างหน้าประมาณสองร้อยเมตรช่วงระยะเสาไฟหนึ่ง เห็นคนผู้ชายน่าจะเป็นผู้ชายครับ สามคน
อืม
เขาก็ยืนอยู่ ถัดจากเสาไฟไปประมาณสิบเมตร
ค่ะ
ซึ่งแสงไฟจากจากจากแสงไฟส้มๆอ่ะนะแบบต่างจังหวัดอ่ะมันส่องไปเห็นพวกเขา
อืม
ผมก็ยืนเอ้ยป่านนี้ยังมีคนมายืนอยู่อีกนะแต่ว่าลักษณะท่าทางของพวกเขานะ เขาไม่ได้ยืนนิ่งเหมือนจะยืนรอรถอะไรนะเขายืนโบกมือไปโบกมือมาเหมือน
ค่ะ
เหมือน บางคนก็เหมือนแบบ อยู่ในคอนเสิร์ตแบบนั้นอ่ะยืนโบกมือขึ้นลงอะไรเงี้ย
อา
ใช่ประมาณนั้นอ่ะอีกคนนึงก็
อา ๆ
เดินหมุนวนไปวนมาวนไปวนมาอีกคนนึงก็โบกมือโบก ชูมือขึ้นแล้วก็โบกไปโบกมาเงี้ยผมก็เอ๊ะเขาทำอะไรกัน
อืม
ทำอะไรกัน พอขับมาขับมอเตอร์ไซค์มาสักระยะใกล้ๆใกล้ๆเข้ามาใกล้เรื่อยๆใกล้เรื่อยๆปรากฏว่า ทั้งสามคนที่ผมเห็นน่ะเขาเขาไม่มีหัวเลยครับเลยสักคนหนึ่งครับไม่มีเลยครับใช่
อ้าว
ตอนนั้นผมก็ตกใจมากๆเลย ช็อกไปนิดนึงแต่ว่ายังยังคิดว่าตัวเองตาฝาดหรือเปล่า
อา ค่ะ
ยังคิดว่าตาฝาดหรือเอ้ยตาฝาดหรือเปล่าอะไรเงี้ยใส่หมวกกันน็อกเออเปิดกระจกขึ้นดูเอ้ยตาฝาดหรือเปล่าผมก็ขับผ่านไปเลยครับบิดขับผ่านไปเลยไม่ไม่ได้สนใจ
อา ค่ะ
ในระหว่างทางก็ ผ่านมาสักร้อยเมตรสองร้อยเมตรผมก็ยังคิดว่าตัวเองตาฝาดอยู่
อืม
เอออะไรมันมันแปลกๆอะไรเงี้ย ก็ ตัดสินใจมองกระจกมองหลังครับ หันมองหันหน้าไปมองกระจก
ค่ะ
สรุปว่า ทั้งสามร่างนั้นน่ะมันมันไล่กวดรถมาพี่
โอ้
มันไล่ใช่มัน
วิ่งอะนะ
สับ ใช่พี่มันมันวิ่งแต่ว่าเหมือนขามันไม่อยู่กับพื้นนะพี่มันขามันลอยอยู่ในอากาศใช่
ค่ะ อา
ไล่กวดรถมาไล่กวดมา ผมยิ่งบิดไวเท่าไหร่มันเหมือนกับมันไวกว่าผมอะ
อือ ๆ
ยิ่งผมยิ่งบิดเท่าไหร่มันก็ยิ่ง ยิ่งใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาเรื่อยๆ พอระยะห่างนิดเดียวอะผมว่าไม่เกินสองวา มองไปที่กระจกหลัง มันหายไปต่อหน้าต่อตาแบบสลายไปในอากาศ
อ๋อ
เหมือนกับ เหมือนใช่เหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะ
อา ๆ
ผมไม่รู้ว่าตัวเองตาฝาดหรือว่าหลอนไปเองนะเพราะว่าบนถนนมันไม่มีรถเลยสักคันเดียว
ค่ะ
ใช่อืม มันแปลกๆอ่ะมันประสบการณ์ที่มันไม่เคยเจอไม่เคยเห็นอ่ะ
อืม
มันมันเกิดอะไรขึ้นผมก็
ค่ะ
ตั้งสติแต่ว่าไม่ได้จอดนะครับขับมาเรื่อยๆตั้งสติตั้งสติ พยายามคิดว่ามันตัวเองตาฝาดตัวเองคิดไปเองแล้วเนี่ย
อืม ๆ
ก็ขับมาประมาณไม่ถึงหนึ่งกิโลครับ
ค่ะ
ทีนี้เจออีกแล้วแต่เจอผู้ชายคนหนึ่ง ยืนอยู่ช่วงเสาไฟมันจะเสาไฟมันจะห่างช่วงเมตรเออสองร้อยเมตรสองร้อยเมตรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มองไปข้างหน้าเห็นอีกคนหนึ่งละ ผู้ชายผมก็คิดว่า มันเป็นคนหรือมันผีวะเนี่ย
อืม
มันไม่มีใครเลยอ่ะบนถนนน่ะ แต่แต่คนเนี่ยเขารูปร่างลักษณะสูงใหญ่นะเห็นไกลๆจากช่วงระยะเสาไฟ
ค่ะ
แต่ว่าเป็นคนปกติเขาก็ถือถุงกระสอบถุงปุ๋ยใบหนึ่งสีขาวแบกขึ้นบ่า ก็ผมก็ขับรถมาใกล้ๆก็ทีนี้ก็ยังไงอีกก็เนี่ย เป็นตัวอะไรอีกหรือเปล่า พอขับมาใกล้ๆปุ๊บอ๋อเขาเป็นคนปกติเขา พยายามโบกมือ เรียกผมให้จอด
อืม
ผมก็ เออไหนๆมันก็ไม่มีคนแล้วนะมันก็ไม่มีใครเลยอ่ะก็ก็อย่างน้อยมีคนมายืนอยู่ข้างทางอะไรเงี้ยก็ยังพอให้อุ่นใจเอออย่างน้อยก็ขอขอจอดคุยเขาหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าผมไม่ได้คิดว่าเป็นโจรเป็นอะไรนะเพราะว่ามันลักษณะเขาไม่น่าจะใช่
ค่ะ
ก็ จอด เอ่อจอดคุยกับเขา
อา
เขาเขา คนเอ่อลักษณะคนเนี่ยเขาจะเป็นคนตัวสูงสูง
ค่ะ
สูงประมาณร้อยแปดสิบขึ้นไปอ่ะ
อืม
ผิวค่อนข้างดำแดงครับค่อนข้างดำแดง แต่ว่าสำเนียงการพูดการจาเขาเนี่ยไม่รู้เลยว่าไม่ใช่คนไทยครับ
อืม
ประเทศประเทศเพื่อนบ้านฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงแน่นอน
ค่ะ
ภาษาเนี่ย เอ่อก็พูดสำเนียงไม่ค่อยชัดก็พอพอจะคุยกันรู้เรื่อง แต่ว่าแต่ว่า เอ่อการแต่งตัวของเขาเนี่ยมัน เอ่อเสื้อผ้าอะไรของเขาเนี่ย รองเท้าอะไรเงี้ยมันมันก็เหมือนกับว่า มันเหมือนกับว่าคนที่ย้อนยุคไปสัก สามสี่สิบปีก่อนหน้าเนี่ยครับ มันมันเป็นเสื้อที่เสื้อผ้าแบบว่าคนสมัยก่อนใส่อ่ะ
ค่ะ
ใช่แล้วก็แล้วก็ ลักษณะท่าทางก็เหมือนกับ คนแบบว่า อดอาหารแล้วก็ ผอมซูบอะไรแบบนั้นนะครับ
อือ ๆ ๆ
ใช่ ก็ คุยกับเขาคุยกับเขาจนจนได้รู้ว่าเขา จะไปหาญาติเขาที่แยกข้างหน้าตรงคลองเขาเรียกว่าแยกคลองเจ็ดมันจะมีป้ายมันจะมีอู่รถเมล์อยู่ตรงนั้นนะครับแต่แต่เวลานั้นไม่มีรถเมล์วิ่งแล้ว
ค่ะ อา
ก็ได้ได้รู้ว่าเขาจะเขาเนี่ยจะไปหาครับซึ่งมันไกลมากครับหลายกิโลเขาก็บอกว่าเขาตั้งใจจะเดินไปแต่ว่าแต่ว่าพอดีเห็นผมขับมอเตอร์ไซค์มาก็เออถ้าอยากจะขอติดรถไปไปลงเนี่ยข้างหน้านี่เพราะมันเป็นเส้นถนนเส้นตรงยาวเลย
อืม ค่ะ
ผมก็เอออย่างน้อยคิดในใจว่าผมว่ามีมีเพื่อนไปยังดีกว่ายังดีกว่าผมขับไปคนเดียว
เออ
เออเพราะว่ามันมันเจออะไรแปลกๆมาผมก็ไม่ค่อยชักจะแน่ใจแล้วว่าถนนมันจะเจออะไรอีกผมก็เอออย่างน้อยมีเพื่อนร่วมทางไปก็ไม่เป็นไรก็ยังยังดีกว่าขับคนเดียว
ค่ะ
ก็อ่ะสรุปก็พาเขาซ้อนมอไซค์ไปด้วย
อืม
มอไซค์ไปด้วยก็ก็ขับมาระหว่างทางแล้วก็ผมก็คุยกันพยายามคุยครับอยากจะรู้ว่าเขาเป็นคนที่ไหนอะไรเงี้ยเขาก็บอกคุยกันไปสัพเพเหระมาทำอะไรที่นี่มามาทำงานอะไรเงี้ยทำงานอยู่ตลาดเลยเขาก็เล่าให้ฟังแต่แต่เรื่อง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 ที่เขาเล่าเนี่ยมันมันมันแปลกๆพี่กลนะครับมันแปลกๆบอกไม่ถูกมันผมผมถามผมถามอย่างหนึ่งเขาเขาตอบในคำตอบนั่นแหละครับแต่ว่าคำตอบของเขามันเหมือนกับมันเหมือนกับคำตอบเมื่อสามสี่สิบปีที่แล้วอ่ะ
ค่ะ อืม เออ
ใช่ยังตรงนั้นยังมีร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ใต้ต้นโพนะอะไรเงี้ยซึ่งปัจจุบันมันไม่มีแล้วแต่ก่อนมันมีเออเขาเขาตอบแบบเนี้ยเขาตอบคำถามแบบว่าคำถามเดียวกันแต่ว่าคำคำตอบเดียวกันแต่คำตอบมันไม่ใช่ปัจจุบันนะครับพอพอจะเข้าใจใช่ไหม
อืม อาๆ
ใช่
ๆ ๆ
ใช่ครับมันเหมือนคนโบราณอ่ะมันเหมือนคนที่ที่เพิ่งพ้นโทษมาแล้วก็จำมาตรงนี้ไม่ได้อะไรเงี้ยประมาณนั้นครับ
ค่ะ อา
ใช่ก็คุยกันไปเรื่อยๆคุยกันไปเรื่อยๆขับมาได้สักประมาณสองกิโลกิโลกว่าสองกิโลก็ผมก็เกริ่นให้เขาฟังเล่าให้เขาฟังว่าก็เล่าเรื่องที่ผมเจอมาก่อนหน้าเนี้ยก่อนที่จะเจอเขาว่าผมขับรถมาตรงนี้นะเจอคนสามคนแต่เขาโบกรถเนี่ยแต่เขาไม่มีหัวเลยสักคนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ อือ ๆ
เออใช่ก็เล่าให้เขาฟังว่าเออมาอยู่แถวๆนี้เคยได้ยินอะไรบ้างไหม
อืม
แต่คำตอบเขาตอบผมมาว่าเอ้าเจอเจอผีหัวขาดมาเหรอ
อืม
เออเจอผีหัวขาดเหรอแล้วก็ต่อจากนั้นเขาก็พูดต่อว่ามันเป็นประโยคที่ทำให้ผมแบบช็อกแบบว่าผมไม่เคยช็อกอะไรแบบนั้นอ่ะ
ค่ะ
หลังจากเขาพูดว่าเจอผีหัวขาดมาเหรอใช่แบบนี้ไหมสำเนียงเขาเป็นสำเนียงคนต่างด้าว
เออ
เขาพูดว่าเจอผีหัวขาดมาเหรอใช่แบบนี้ไหมแบบเนี้ยเขาพูดแบบเนี้ย
เออ
ผมก็อะไรวะอยู่ก็พูดแบบนี้ผมก็ค่อยๆหันไปมองขับรถมอเตอร์ไซค์อยู่ค่อยๆชำเลืองชำเลืองหันหน้าหันกลับหันหัวกลับไปมองข้างหลังสรุปว่าคนที่ซ้อนผมมามันก็ไม่มีหัวเหมือนกันครับ
ค่ะ อ้าว
ใช่หัวมันไม่มีมันนั่ง นั่งนิ่งๆมือวางไว้แต่ว่าหัวมันไม่มี หัวมันไม่มีแล้วก็ อะไรเงี้ยนั้นก็ ได้ยินเสียงหัวเราะ หัวเราะแบบหัวเราะแบบสะใจมากๆครับ
อา
มันดังมาจากถุงปุ๋ยที่เขาถืออยู่บนบ่า ใช่ถุงปุ๋ยอันนั้นอะที่เขาถือมาบนบ่า
ที่เขาแบกมานะ
ใช่ครับ
อา
มันดังมาจากในนั้นอะเสียงหัวเราะ
อ้าว
เสียง <laughs> เสียงแบบน่ากลัวมันมันมันสยดสยองมาก
ค่ะ อา ๆ ๆ
อะไรเงี้ยนะผมก็วูบไปเลยครับไม่รู้สึกตัวเลย
ภาพตัดเหรอ?
ล้มลงข้างทางใช่เข้าไปในป่าหญ้ามอไซค์เสียหลักเลยครับผมวูบหมดสติไปเลย
อืม
มัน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  มันเป็นอะไรที่กดดันกับ อันนี้มากเลย
ค่ะ
จนกดดันจนสติดับวูบไปเลยครับ
อืม ๆ
ก็มารู้สึกตัวอีกทีก็มีคนชาวบ้านแถวนั้นครับเขา มาช่วย ช่วยกันยกรถช่วยกันเอ่อเอายาดมอะไรมาให้ผมอะไรเงี้ยมาช่วยเรียกสติผมก็ฟื้นคืนสติขึ้นมาได้ ก็ พอฟื้นสติขึ้นมาได้ก็ยังงงเงียงเงียงงอยู่ พอนึกขึ้นได้ว่าเจอเหตุการณ์แบบเนี้ยผมก็ หันซ้ายขวาแบบคนลุกลี้ลุกลนอ่ะ
อือๆ
กลัว ใช่เขาบอกว่าเป็นอะไรทำไมขับรถเมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมบอกผมไม่ดื่มผมก็เล่าให้เขาฟังว่า นี่ผมเจอแบบนี้ครับ เล่าให้ฟังเจอแบบนี้แบบนี้หนึ่งสองเขาบอกว่าเขาเขาว่าทำท่าตกใจกันนะคนคนมีอายุนะเป็นเป็นผู้ใหญ่เขาก็ เหมือนเอามือจับหน้าอกว่าเอ้ยเอามือทาบหน้าอกแบบอ่ะอีกแล้วเหรอ แต่ว่าแต่ว่ามัน
อืม
มันนานแล้วนะมันยังอยู่อีกเหรอเขาเขาคุยกันเองนะคุยกันเองในกลุ่มยังอยู่อีกเหรอ
ค่ะ
ผมก็ เอ่อได้ยินเขาคุยกันผมก็ถามเขาว่า อะไรเหรอครับมันเป็นเป็นยังไงอะครับเหตุการณ์มันเป็นยังไงเขาบอกว่า ไอ้ไอ้เนี่ยไอ้ตัวเนี่ยเขาเรียกว่าไอ้ดำใหญ่ เป็นคนพม่า
อืม
แต่มาอยู่ที่เนี่ยนานแล้วหลายสิบปีแล้ว หลายสิบปีที่ผ่านมาแล้วแต่ว่า เอ่อมีปัญหากัน แล้วก็ เขาก็ฆ่ากันเองครับเอ่อทำร้ายกันเอง แต่ว่าศพเขาอะถูกถูกตัดคอแล้วเขาก็ทิ้งไว้ในป่าสมัยก่อนมันจะเป็นป่าเยอะใช่
ค่ะ
เขาบอกว่าแต่ว่า ไม่มีใครเจอนานแล้วนะเออแล้วแล้วเองเออแล้วเองเออ
อืม
เองโชคร้ายมากเลยมาเจอมันเงี้ย คนเรื่องเนี้ยมัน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 นานจนแบบว่า คนเขาลืมไปแล้วว่ามีตัวนี้อยู่
ค่ะ
เออแต่ว่ามันผมดันมาเจอ ใช่เขาบอกว่ามันมันชื่อว่าไอ้ไอ้ดำไอ้ดำเขาเรียกว่าไอ้ดำใหญ่คนสมัยก่อน
อืม อืม
ใช่มาเป็นลูกจ้างแล้วก็มีปัญหากันก็ถูกฆ่าแถวนั้นแหละครับแถวตลาดนั้นแหละ
ค่ะ อา
ผมก็เออ ทำอะไรไม่ถูกก็
อืม ๆ
นั่งอยู่ตรงนั้นประมาณพักใหญ่เลยครับ
ค่ะ
จนชาวบ้านเขาก็เห็นว่าผมปลอดภัยแล้วพอไม่ได้เจ็บตัวอะไรมากพอล้มเข้าป่าหญ้าข้างทางรถก็ไม่เป็นอะไรมากพอขับได้
อืม ๆ
ก็ลาพวกเขาขอบคุณพวกพวกเขาที่มาช่วยครับก็ ตั้งสติ พยุงขับพยุงตัวเองมากลับมาที่หอที่มีนบุรี
ค่ะ
คืนนั้นก็มาถึงกรุงเทพก็ประมาณเที่ยงคืนกว่าๆก็มันนอนอาบน้ำนอนระบมอยู่ทั้งตัวครับเพราะมันกระแทกมา
อืม ค่ะ
ก็ พอได้เวลาสัก ตีสาม กว่าๆรู้สึกปวดท้องเข้าห้องน้ำครับปวดฉี่
ค่ะ
ก็ลุกขึ้นมาจากที่นอนก็ เอ่อห้องน้ำผมจะอยู่หลังหอ
อืม
จะอยู่ด้านหลัง และแล้วด้านหลังหอผมอะ หลังจากถัดกำแพงไปมันเป็นป่ารก ป่ารกที่ไม่มีใครใช้งานนะครับเป็นป่ารกๆผมก็เดินไปกดสวิตช์ไฟห้องน้ำ
ค่ะ
เอ่อกำลังจะเข้าห้องน้ำแต่ว่าก่อนที่จะก้าวห้องน้ำเนี่ย สายตาเหลียวไปที่หลังหอที่ที่ผม กำลังจะเดินเข้าไปห้องน้ำ
อา
เอ่อไฟจากห้องน้ำไฟสีส้มๆมันสาดไปเห็นพื้นที่บริเวณรกๆข้างหลังนั้นนะครับ ปรากฏว่า ทั้งสี่ทั้งสี่ตัวเลยผมไม่รู้จะเรียกใช้สรรพนามเรียกว่าอะไรนะ
อา
ทั้งสี่ตัวที่ผมเจอบนถนนเส้นนั้นมันตามผมมาอยู่ยืนอยู่ข้างหลังหอ
อ้าว
ใช่มายืนทำท่าเดิมเลยครับไอ้คนนั้นก็แบกกระสอบเหมือนเดิมเลยครับ
อืม
ไอ้สามคนมันก็ยืนโบกไม้โบกมือเหมือน สนุกสนานรำวงอะไรแบบนั้นอ่ะ
ค่ะ
เออ ก็สรุปก็ไม่ได้เข้าห้องน้ำเลยครับวิ่งกลับเข้ามานอน เอ่อ คุมโปงจนถึงเช้าเลยแล้วก็ช่วงนั้นก็ นอนจับไข้ไปหลายวันเลยครับ
อืม ๆ
แต่ว่าแต่ว่า เรื่องราวมันก็มีประมาณนี้นะแล้วหลังจากนั้นผมก็ไม่ไม่ได้ผ่านเส้นนั้นอีกเลยตอนกลางคืนคนเดียวจะไปก็ไปตอนกลางวันหรือถ้าไปกลางคืนก็ต้องมีคนไปด้วย
ค่ะ เออ
แต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเรื่องเรื่องราวพวกเนี้ยมันมันอาจจะเกิดขึ้นจริงหรือว่าอาจจะเกิดขึ้นไม่จริงหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เรื่องที่มีชาวต่างด้าวมาทำงานที่เนี่ยแต่ว่า
ค่ะ
แต่ว่าผม อยากจะบอกว่าเอ่อสิ่งที่ผมเจอเนี่ย
อืม
มันมันไม่ใช่ ไม่ใช่ผมผมคิดความคิดส่วนตัวนะผมคิดว่ามันไม่ใช่เอ่อวิญญาณของคนที่ถูกฆ่าตายหรือว่าวิญญาณของพวกเขาหรอกครับ
ค่ะ อา
ใช่ ในในความเชื่อของของของผมอะ มันมีเอ่อสิ่ง สิ่งเอ่อที่เป็นคู่ขนานกับมนุษย์อีกอีกอย่างหนึ่งคือ เรียกว่ายินครับ
เรียกว่าอะไรนะคะ?
เรียกว่าจิน เรียกว่าจินครับจิน
ยิน
ยอหญิงสระอีแล้วก็นอนหนูครับ
อา ค่ะ
เคยเคยได้ยินบ้างใช่ไหมครับในความเชื่อของศาสนาผมนะ
อา เป็นยังไงคะ เล่าได้เลยค่ะ
เอ่อมมนุษย์คือสิ่งที่ถูกสร้างอย่างหนึ่งแต่นอกเหนือจากมนุษย์เนี่ยมันมีสิ่งที่ถูกสร้างอย่างอื่นด้วยที่ที่ที่ไม่ใช่เผ่าพันธุ์แล้วเผ่าพันธุ์เดียวครับ
อืม ค่ะ อา
มันมีเอ่อเขาเรียกว่ามาลาอิกัตมาลาอิกัตคือสิ่งที่อยู่บนชั้นฟ้า
ค่ะ
ที่เราที่เราปัจจุบันนี้เราเห็นต่างๆปรากฏการณ์บนท้องฟ้าอะไรเงี้ยอันนั้นก็คือสิ่งที่ถูกสร้างอีกชนิดหนึ่ง
อืม
แต่ว่าสิ่งที่อยู่ปะปนกับมนุษย์เนี่ยที่คนส่วนใหญ่ใช้คำว่าภูตผีปีศาจอสุรกายอะไรก็แล้วแต่ทุกสิ่งล้วนเป็นจินหมดครับ
ค่ะ อืม
จินเนี่ยมีความสามารถพิเศษคือคือเขาสามารถจำแรงร่างได้
ค่ะ
คือจุดประสงค์ของเขาคือจำแรงร่างเพื่อเพื่อเขาจำแรงร่างสวมรอยเป็นอะไรก็ได้ครับ
อืม
เพื่อเพื่อเพื่อใช่เพื่อให้เราเชื่อว่าวิญญาณของคนนั้นคนตายมีมีอยู่จริงแต่วิญญาณของคนตายก็มีอยู่จริงนั่นแหละครับแต่ว่าวิญญาณเขาก็เขาไปแล้วอ่ะเขาไม่สามารถอยู่ตรงนั้นได้อ่ะ
อืม อืม
ใช่วิญญาณมันจะออกจากร่างเองไม่ได้ครับนอกจากจะมีเทวทูตยมทูตอะไรมาดึงออกไปอะไรประมาณนั้น
ค่ะ
แต่ยินเนี่ยคือสิ่งที่เอ่อเป็นคู่ขนานกับมนุษย์นะครับเขาก็มีโลกของเขาทับซ้อนกันกับมนุษย์เนี่ยแหละครับ
อืมอือ ๆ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 
ใช่เอ่อโลกของเขาอ่ะทับซ้อนอยู่กับมนุษย์เนี่ยแหละครับ
ค่ะ
ใช่เราเราเห็นเขาได้เขาก็เห็นเราได้เหมือนกัน
อืม เขาก็อยู่ในโลกของเขาเนาะ
ใช่
แต่ว่ามันอาจจะเป็นช่วงที่แบบว่า
ใช่
อะไรก็แล้วแต่ที่ ที่มันสามารถ
ใช่
เชื่อมกัน ทำให้เราเห็นเขา
ใช่ครับ
ไปอยู่ในโลกของเขาเหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับ
อืม
คือคือมันก็เหมือนคนนี่แหละครับเขามีสังคมมีอะไรเหมือนกัน
ค่ะ ๆ
มีครอบครัวมีอะไรใช่ครับก็มีทั้งคนมีทั้งจินที่ดีแล้วก็จินที่ไม่ดีจินที่ไม่ดีคือจุดประสงค์เขาที่จะมาหลอกคนอะไรแบบนั้นให้กลัวเพื่อเพื่อให้เพื่อให้เราเอ่อจิตใจแบบว่าออกจากออกห่างจากศาสนาครับให้กลัวอย่างอื่นด้วยนอกจากพระเจ้าอย่างเดียวอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ อา อืม
ใช่มันประมาณนั้นแหละครับ
ก็เป็นเรื่องราว เอ่อ ของ
อาจอาจจะงงๆอยู่นะครับ <laughs> มึนๆหน่อย
ความเชื่อของแต่ละศาสนาเนาะ ก็มีความเชื่อไม่เหมือนกัน
ครับผม
แต่ว่าอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วน
ใช่
ส่วนตัวของ ของคุณบังมีนนะคะ ที่มาเล่าให้ฟังกัน แล้วก็ตั้งแต่เจอเหตุการณ์อันนั้นไป ทำให้ไม่เดินทางที่เส้นนั้นอีกเลยในตอนกลางคืน ถูกต้องไหมคะ?
ใช่ครับถ้าไปก็ต้องมีคนอื่นไปด้วย
นะ
<laughs> ผมไม่ไปคนเดียวอีกเลย
อืม ค่ะ ไม่กล้าเลย เออ ก็แปลกดีเนาะ เพราะว่า
ใช่มันฝังใจ
อืม เนาะ มันก็เป็นเรื่องราวที่ ที่เกิดขึ้น แล้วก็ โอ้โฮ อย่างที่บอกอะค่ะ เดินทางนอกจากเรื่องของแบบเรื่องผีและวิญญาณแล้วอะ เดินทางกลางคืนต้องเช็กเส้นทางดี ๆ เลยอันดับ หนึ่ง
ใช่ครับ
อย่างที่ สอง คือเช็กสภาพความพร้อมของทั้งรถ แล้วก็ของตัวเองด้วย
ครับ
ไม่ไหวจอดนอนก่อน
ครับ
นะ ประมาณนี้
อาจจะเล่าเล่างงหน่อยนะครับผมไม่ได้เรียบเรียงเรื่องไว้
ค่ะ
เล่าตามความที่จำได้เลยครับ
ไม่เป็นไร เอาเอาตาม feel เลยค่ะ
ครับ
นะคะ ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะ กับเรื่องถนนสายผี ขับรถกลางคืนสุดหลอนค่ะ เจอผีมาหลอกเกือบเอาชีวิตไม่รอด นะคะ แล้วก็คุณบังมินมีช่องทางอะไรอยากฝากให้ติดตามกันไหมคะ
ครับ มี YouTube ครับ YouTube เออผมเขียนนิยายแล้วก็พากย์เสียงเองครับ
อ่าได้เลย
ลองไปเปิดฟังดูนะครับฝากนะครับชื่อ
ชื่อเรื่องชื่อช่อง
ชื่อช่องว่าทูตต่างมิติครับ
นี่ตามนี้เลยนะคะ ตามชื่อเลย แล้วก็โอกาสหน้าถ้าเกิดมีเรื่องราวอะไรอีกก็มาเล่าให้ฟังกันได้นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวครั้งหน้าผมจะเอาเรื่องจินเนี่ยมามามาให้ความกระจ่างมากกว่านี้ครับอันนี้ที่เกริ่นไปเรื่องจินนะครับ
เอาเยี่ยมเลยเพราะว่ามีคุณสุดทางฝันคอมเมนต์ไว้ว่า
ใช่ครับ
เพื่อนของผมเลี้ยงยินไว้ใช้งานนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวครั้งหน้า
ใช่ครับ
คุณบางมีนจะมาเล่าให้ฟังกันเรื่องนี้แหละ ว่าเป็นยังไง
ใช่เดี๋ยวมา
นะคะ
ขายความลับของจินให้ฟังครับ
ได้เลยยังไงรอฟังนะคะ
ครับ
ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ คุณบางมินวันนี้มาเล่าให้ฟังกันนะคะ
ขอบคุณครับ
แล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยนะ
ครับเช่นกันนะครับผม
ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยวันนี้ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ